สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่มาก ๆ นะครับ The Godfather Part ทู
สวัสดีค่ะ คือเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่หนังภาคต่อธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ แต่มันเหมือนกันส่องชีวิตเจ้าพ่อสองรุ่นเลย วีโตคอร์เลโอเนคนที่สร้างทุกอย่างขึ้นมา กับไมเคิลคอร์เลโอเนลูกชายที่ต้องมารับช่วงต่อ
ใช่ครับ ซึ่งการคุยของเราวันนี้ก็จะอิงการวิเคราะห์จากช่อง Banyaimovie ด้วย เพื่อจะเอ่อทำความเข้าใจเส้นทางที่มันต่างกันสุดขั้วของพ่อลูกคู่นี้ การสร้างอาณาจักรกับรักษามันไว้เนี่ย
แล้วก็ราคาที่ต้องจ่ายไปกับอำนาจนั้นด้วยค่ะ คือมันหนักหนาจริง
จุดที่ผมว่ามันว้าวมากเลยคือการเล่าเรื่องนี่แหละครับ ที่สลับไปมาระหว่างอดีตของวีโตกับปัจจุบันของไมเคิลมันทำให้เราเห็นภาพชัดเจนมาก
ๆ ใช่ค่ะ มันเทียบให้เห็นกันจะๆเลย งั้นเราเริ่มที่เรื่องของวีโตก่อนไหมคะ ที่โรเบิร์ตเดนิโรเล่นไว้ได้แบบสุดยอดมาก
ๆ ได้เลยครับ จุดเริ่มต้นของตำนาน
ค่ะ เรื่องของวีโตก็คือเริ่มที่ซิซิลีเลย เป็นเด็กชายชื่อวีโตอันโดลินี ที่ต้องหนีตายมาอเมริกาเอ่อเพราะครอบครัวถูกมาเฟียเจ้าถิ่นดอนชิโชฆ่าล้างครัว
โหดร้ายมาก
ค่ะ แล้วก็มาเป็นผู้อพยพที่นิวยอร์ก โตในลิตเติลอิตาลี ก็เป็นคนเงียบๆขรึมๆนะคะ มีครอบครัวทำงานสุจริตปกติเลย แต่ก็ไม่วายโดนดอนฟานุชีมาเฟียแถวนั้นคอยข่มเหงรีดไถ
อือหือแล้วมันก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เขาเอ่อก้าวเข้าสู่อีกเส้นทางหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนที่เขาตัดสินใจเอ่อลงมือสังหารดอนฟานุชีอย่างเยือกเย็นมากในวันเทศกาลเลยนะ
การกระทำนี้มันมีความหมายมากกว่าแค่ฆ่าคนคนหนึ่งทิ้งไป
แน่นอนค่ะ การวิเคราะห์เขาชี้ว่านี่มันไม่ใช่แค่การฆ่าเพื่อเอาตัวรอด แต่มันเหมือนเป็นการปลดแอกชุมชนจากคนที่กดขี่ แล้วก็เป็นการแสดงให้เห็นเลยว่าวิโต้เนี่ยเด็ดขาดนะ แต่ก็สุขุม ควบคุมสถานการณ์ได้โดยไม่ต้องเอะอะโวยวายหรือใช้ความรุนแรงพร่ำเพรื่อแบบฟานุชี
อ๋อ คือสร้างความน่าเชื่อถือไปในตัวเลย
ถูกต้องค่ะ มันสร้างบารมีให้วีโต้ขึ้นมาทันที แล้ววิธีสร้างอำนาจของเขาก็ต่างจากมาเฟียคนอื่นๆด้วย
ต่างยังไงล่ะครับ
ก็คือเขาไม่ได้ใช้วิธีข่มขู่เรียกค่าคุ้มครองตรงๆแบบนั้น แต่เขาใช้เอ่อมิตรภาพใช้บุญคุณมากกว่า คือค่อยๆช่วยเหลือคนเล็กๆน้อยๆ ให้คนรู้สึกภักดี แล้วก็ยอมรับเขาในฐานะผู้ปกป้อง
เหมือนค่อยๆ ซื้อใจคนไปเรื่อย
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันเป็นรากฐานอำนาจที่มั่นคงกว่ามาก คือผสมผสานความเมตตา แต่ก็ยังมีความเด็ดขาดอยู่ อย่างตอนที่เขากลับไปซิซิลีเพื่อปิดบัญชีแค้นกับดอนชิโช อันนั้นก็คือจบตำนานการสร้างตัวตนได้สมบูรณ์แบบเลย
ๆ เป็นการสร้างอาณาจักรที่เอ่อดูเหมือนจะมีหลักการบางอย่างเพื่อปกป้องครอบครัวจริง ๆ นะครับ ทีนี้ตัดภาพมาที่ไมเคิลคอร์เลโอเน่บ้าง ยุคของอัลพาชิโน อันนี้สถานการณ์ดูจะซับซ้อนขึ้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ ซับซ้อนแล้วก็ดำดิ่งกว่ามาก คือไมเคิลย้ายฐานที่มั่นไปเลกทาโฮ พยายามจะทำธุรกิจคาสิโนให้มันถูกกฎหมาย ให้มันขาวสะอาดขึ้น
แต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นโลกเดิม
หนีไม่พ้นเลยค่ะ เปิดเรื่องมาก็เกือบโดนลอบฆ่าในห้องนอนตัวเองเลย คือมันบีบให้เขาต้องเอ่อต้องตามล่าหาคนทรยศหาหนอนบ่อนไส้ทันที
ๆ การสืบสวนก็ตามมา พาเขาไปพัวพันกับไฮแมนรอสแล้วก็ต้องไปถึงคิวบาเลย
แล้วที่คิวบานั้นล่ะค่ะที่ความจริงอันเจ็บปวดที่สุดมันเปิดเผยออกมา
เรื่องของเฟรโด พี่ชายแท้ ๆ ของเขา
ใช่ค่ะ การที่ไมเคิลรู้ว่าเฟรโดพี่ชายที่ดูไม่เอาไหนคนนั้นคือคนที่ให้ข้อมูลศัตรู เพียงเพราะแค่รู้สึกน้อยใจอยากให้คนอื่นยอมรับบ้าง มันเป็นอะไรที่เอ่อทำร้ายจิตใจไมเคิลมากๆ ฉากที่เขาพูดว่า แกมันทำร้ายหัวใจฉัน you broke my heart เนี่ย
มันไม่ใช่แค่ผิดหวังนะ ผมว่ามันมีความเย็นชาเข้ามาแทนที่แล้ว
ถูกต้องค่ะ ความเย็นชา ความไม่ไว้วางใจใครอีกแล้ว มันเริ่มก่อตัวขึ้น พอกลับมาจากคิวบา เรื่องก็ยังไม่จบง่ายๆนะคะ
มีเรื่องการไต่สวนจากวุฒิสภาอีก แล้วก็เรื่องเออภรรยาเค
ค่ะ เคมาเปิดโปงว่าที่จริงเธอไม่ได้แท้งลูก แต่เธอทำแท้งเอง เพราะไม่อยากให้ลูกต้องเกิดมาในครอบครัวมาเฟียแบบนี้อีกต่อไปแล้ว คือทุกอย่างรอบตัวไมเคิลมันพังทลายลงมาหมดเลย
โอ้โห เหมือนมรสุมถาโถมเข้ามาเลยนะครับ ทั้งเรื่องงานเรื่องครอบครัว
ใช่ค่ะ แล้วพอไมเคิลจัดการศัตรูภายนอกได้อย่างไฮมันรอสแล้วเนี่ย เขาก็หันมาจัดการคนทรยศที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด
เฟรโด
ค่ะ การตัดสินใจสั่งฆ่าพี่ชายตัวเอง ทั้งๆที่แม่เคยขอไว้ก่อนตายว่า อย่าทำอะไรเฟโดนะ มันคือจุดแตกสลายของคำว่าครอบครัวอย่างแท้จริงเลยค่ะ
จุดนี้มันทำให้เห็นภาพเปรียบเทียบชัดเจนมากเลยนะครับ วีโต้พ่อเขาสร้างทุกอย่างขึ้นมาก็เพื่อปกป้องครอบครัว
แต่ไมเคิลลูกชายกลับต้องเอ่อทำลายครอบครัวลงเพื่อรักษาอาณาจักรที่พ่อสร้างเอาไว้ อำนาจที่เขาพยายามจะควบคุมมัน พยายามจะทำให้มันถูกกฎหมายสุดท้ายมันกัดกร่อนจิตวิญญาณเขาเอง
จนกลายเป็นคนที่โดดเดี่ยวเย็นชา ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาเคยเอ่อพยายามจะหนีห่างจากมันในตอนแรกแท้ๆ
ใช่เลยค่ะ The Godfather Part ทู มันเลยเป็นเหมือนมหากาพย์โศกนาฏกรรมของอำนาจจริง ๆ
ภาพสุดท้ายนี่ติดตามากครับที่ไมเคิลนั่งนิ่ง ๆ คนเดียว หลังเสียงปืนที่สั่งฆ่าเฟรโดดังขึ้น แล้วก็ตัดสลับกับภาพในอดีตที่เขานั่งอยู่คนเดียวเหมือนกัน ตอนที่ประกาศว่าจะไปรบ มันย้ำเตือนถึงเส้นทางแห่งความโดดเดี่ยวที่เขาเลือกเดินมาตลอด
มันทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราคิดต่อนะคะ ว่าการพยายามรักษามรดก ไม่ว่าจะเป็นอำนาจ หรือธุรกิจ หรืออะไรก็ตามเนี่ย มันคุ้มค่ากับราคาที่ต้องจ่ายไปจริง ๆ เหรอ ซึ่งราคาที่ว่ามันอาจจะหมายถึงความเป็นมนุษย์ จิตวิญญาณ หรือครอบครัว
หรือสุดท้ายแล้ว ปลายทางของอำนาจที่เราไขว่คว้ากันมา มันคือความสำเร็จ หรือเป็นแค่ความว่างเปล่าที่มันเอ่อเย็นเยือกกันแน่
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่หนังทิ้งไว้ได้ทรงพลังมากจริง ๆ ค่ะ